แรกๆที่ฟอร์มทีมขึ้นมานี่คือ มาปั๊บซ้อมกันแล้วได้แชมป์เลยไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย
ระบบทีมมันยังไม่ดีครับ
ของพี่เขาก่อนเปิดมาตอนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรกก็จบมีสิบหกทีมก็จบที่สิบหกซีซั่นที่สองผมเข้ามามีสิบหกทีมก็จบที่สิบห้า
โอ้โห เยี่ยมเลย
มีเปลี่ยนมีเปลี่ยนตัวนิดหน่อยครับแต่ว่าเปลี่ยนใช่ครับเปลี่ยนสลับตัวเปลี่ยนตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นน้องคนนี้มา
อืม
แล้วก็ทำให้ความมั่นใจมากขึ้นเพราะน้องเก่งแล้วก็แบก
เก่งเก่งเก่งอะไรคนนี้เก่งอะไรฮะ
ยิงครับ
เก่งยิงเก่ง
แล้วก็คุย
เก่งคุยคุยเก่ง
พูดพูดมากด้วยพูดมากด้วย
พูดมากด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ดีดีนะใช้คำว่าคุย
เราเข้ามาแข่งแล้วเราได้ได้บ๊วยได้รองบ๊วยอย่างเงี้ยแน่นอนในเน็ตเขาก็ต้องคุยกันแล้วแหละว่าไอ้ทีมนี้มันทำไมมันมันเล่นอย่างเงี้ยมันมันอ่อนเปล่าใช่ไหมมีไหม
ให้สโตนเลยโดน
เขายังไม่ค่อยสนใจครับเพราะทีมมันไม่ดัง
ทีมยังไม่ดังอ่า
เขาบอกไอ้นี่บ๊วยอยู่แล้วไม่ต้องสนใจ
แต่ถ้าเกิดดังแล้วไปไปไปแพ้ก็อาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์
ครับนี่โดนบ่อย
จริงป่ะทำไมครับทำไม
ก็เล่นดีก็เขาก็ชมครับแต่พอเล่นไม่ดีก็โดนด่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับก็แบบว่าด่านู่นด่านี่ทำไมเล่นเล่นแบบว่าตายบ่อยอะไรเงี้ยครับยิงก็แพ้คนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด่าบางคนก็ด่าแบบด่ายันพ่อแม่อะไรก็มีอะไรเงี้ย
เหรอ
ใช่
แล้วเราตอบโต้ไหมหรือว่า
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
ด่าในใจเฉย
แล้วหลังจากนั้นฮะได้แชมป์โปรลีกไปเรียบร้อยแล้วไปดูไปสู่ระดับโลกตอนไหนครับ
อ่าจะเป็นระดับ C ก่อนครับเป็น Southeast Asia ก็จะเจอกับโซนเพื่อนบ้านตอนนี้ยังไม่ได้แชมป์รายการนั้นครับจะได้ดีที่สุดก็คือที่สองรองแชมป์
ที่สองรองแชมป์จากใครครับ
รองแชมป์จากเวียดนามครับ
เวียดนาม
ตอนนั้นเวียดนามได้แชมป์ไป
หลังจากนั้นไปแข่งที่ไหนครับ
ที่ซาอุครับซาอุเลย
ซาอุ
พอได้ได้โควต้าจากแชมป์โปรลีกไปแข่งระดับโลก
พอได้แชมป์โปรลีกปุ๊บก็จะมีรายการชื่อชื่อว่า PMWI ก็คือ World Invitational ก็คือเอาแชมป์จากแต่ละประเทศนะครับไปแข่งเจอกัน เป็นชิงเงินรางวัลกว่าร้อยกว่าล้าน
ไม่ปีนั้นมันเจ็ดสิบกว่า
ปีนั้นเจ็ดสิบกว่าล้าน
เจ็ดสิบแปดสิบ
ใช่ครับ
ถ้าในใน Southeast Asia ทีมไหนที่เราคิดว่าเป็นแบบว่าคู่แข่งของเราแบบว่า เจอแล้วมันมันหนักมันเหนื่อย
น่าจะอินโด
ตอนนี้
ไม่อินโดก็ไทยสองทีม
ตอนนี้อินโดมา
อินโดกับไทยครับ
หลังจากนั้นไประดับเอเชียใครครับที่มันมันกินยากเหลือเกิน
จีน
จีน
จีนอะ
จีน
จีน
ไม่เอเชีย
จีนต้องเก่งนะ
ไม่มีแล้วเออถูกแล้วฝั่งก็จะมีจริงๆแล้ว PUBGMoblie มีอีกประเทศหนึ่งที่เล่นดีก็คือมองโกเลียเป็นประเทศเล็กแต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมมัน famous มาก ก็เลยแบบว่าเขามีนักกีฬาแล้วก็มีลีกอาชีพเหมือนกัน
มีลีกของ
แล้วก็นักกีฬาก็เล่นดีครับ
เวลาไปเจอต่างชาติอย่างเงี้ยแท็กติกมันต่างจากแข่งในลีกไทยไหม
ต่าง
ต่างเยอะเลย
ยังไงยังไง
ทีมไทยมักจะเล่นเขี้ยวครับมันมีตี้อยู่ข้างหน้าแล้วเราอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีอีกตี้หนึ่งอยู่ข้างหลังเขาจะไม่ยอม fight กันเพื่อให้ตัวเองเสียเปรียบ
อ๋อ
ก็คือจะรอ
ก็คือจะรอจะรอคนข้างหลังให้ออกไปก่อนเพื่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่น fight กับข้างหน้า
ถ้าเกิดจังหวะเราเข้าไป fight ข้างหน้าปุ๊บข้างหลัง
ข้างหลัง
จะเข้ามาเคลม
รอเคลม
ใช่ประมาณนั้น
แต่ว่าต่างชาติจะเล่นอีกแบบหนึ่ง
ต่างชาติคือถ้าเขามีโอกาสทำเขาจะเล่นเลย
เขาจะทำไปเลย
ใช่
เขาจะไม่ค่อยคิดเยอะมาก
เขาจะไม่คิดเยอะ
แผนแท็กติกของของไทยเราค่อนข้างจะดี
ต้องต้องต้องคิดหลาย step มากกว่าเดิมครับประมาณนั้น
โทนี่เพิ่งได้เป็นตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ที่ไปแข่งที่ไหนมา
อ่า PMWI ครับ
อ๋อที่ที่ซาอุนี่นะใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับความประทับใจ
ก็ประทับใจครับ ก็รอบแรกแข่งรอบ All Star ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ แต่ว่าได้แชมป์มาแล้วก็มาแข่งรอบ main tournament แล้วก็มีความมั่นใจสูงครับ
โอ้โหอะไรที่คิดว่าทำให้เราแข่งได้ดีเป็นพิเศษในรายการนี้
ก็กำลังใจแฟนคลับครับ
ปากหวานจัด
ไม่ธรรมดานะ
ก็ถ้าเทียบกับฟุตบอลก็โรนัลโดเมสซี่อยู่ทีมนี้ครับนี่ก็ซุปตา นี่ก็ซุปตา นี่ก็ซุปตา นี่ก็ซุปตา
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ OnedaywithMATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ